สสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ขอถามนิดนึงเนาะว่าปกติเราสุขภาพเป็นคนสุขภาพยังไงบ้างแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเอาเราบอกว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรด้วยไหมคะ
มีค่ะหนูเป็นโรคเกาต์เป็นกรรมพันธุ์พ่อเป็น
อ๋อ
แต่ว่าหนูรักษามาประมาณห้าหกปีแล้ว
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็กินยา ถ้าปวดก็กินถ้าไม่ปวดก็ไม่กิน
อืม
แต่ก็หาหมออยู่เรื่อย
อื ม อ๋อ แต่ก็นอกนั้นโรคอย่างอื่นก็ไม่มีถูกไหมคะแล้วปกติเราดูแลสุขภาพยังไงคะ
ๆไม่มีค่ะ ก็วิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ
วิ่งออกกำลังกายหลังเลิกงานวิ่งตามห้างนี่แหละ
<laughs> วิ่งตามห้างแล้วอาหารการกินนะคะ เรากินอาหารประมาณไหนเอ่ย
ก็ หลักๆหนูชอบกินแบบน้ำพริกต้มผัก
อืมอืม
แต่ไม่ค่อยกินของทอดเท่าไหร่
อ๋อ
จะกินถ้าถ้าเป็นพวกต้มอะไรนี่ก็จะกินต้ม แต่ไม่กินปลาจะกินแต่ผัก
ค่ะ อ๋อ แล้วปกติเป็นคนเครียดไหมคะ สุขภาพจิตเป็นยังไงบ้างด้านสุขภาพจิต
ไม่มีเครียดนะฟังเพลงดูหนังซีรีส์แบบไม่เครียด
อ๋อ
ถ้าเครียดแล้วมันจะทำยิ่งให้ร่างกายเราโทรมยิ่งให้แบบมัน
อืม อืม
คือมันมันถ้าถ้าเราเครียดจากงานแล้วเรามาเครียดอีก มันทำให้ร่างกายเรายิ่งโทรมยิ่งไม่แข็งแรงยิ่งแบบเหมือนจิตตกอ่ะ
อื ม อืมเราเราช่วงเนี้ยหลายๆคนอ่ะเขาไม่ค่อยสบายเนาะแล้วเขามีความเครียดกันเยอะ เราอยากให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็อยากให้เขาพยายามไม่เครียดให้เขาพักผ่อนนอนหลับเต็มอิ่มกินกินเต็มอิ่ม
อืม อืม อืมอืม
ถ้ามีเวลาว่างก็ไปวิ่งออกกำลังกาย
อืมเพราะว่าเพราะว่าได้ข่าวว่าเราต้องดูแลคุณแม่ด้วยเนาะคุณคุณแม่คุณแม่น้องเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วน้องเขาแบบเป็นคนที่กตัญญูมากเลยเนาะดูแลคุณแม่เหนื่อยไหมคะดูแลผู้ป่วย
จะได้สุขภาพแข็งแรง ใช่ ใช่ ช่วงที่ไปอยู่บ้านดูแลแม่เกือบปีหนึ่งก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะเพราะมันไหนจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น
อืม
หลักๆก็คือ
อืม
ถ้าคนไม่มีตังค์ก็คือ
ค่ะ
มันก็ยากหน่อย แต่ถ้ามีคน่มีตังค์ก็ไม่ไม่ซีเรียส
ใช อืม
อย่างของหนูคือแบบ มีแค่พอประมาณแต่ก็ยังไม่พอหนูก็ต้องเปิดรับบริจาคหลัก ๆ ก็คือต้องการคือแพมเพิร์ส
อืม อ๋อ
แผ่นรองแบบนี้แค่เนี้ย นอกนั้นเรื่องกินที่บ้านคือไม่ซีเรียสคือเราหาเก็บตังค์ท้องไร่ท้องนาได้
อืม
คือมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วใช่
อื ม อืมแต่หนูก็คิดว่าคือเหมือนกับว่าคนเราถ้าเกิดสมมติตอนเนี้ยใครที่เจอเรื่องอะไรก็คือขอให้เขาแบบใจเย็นๆเนาะให้ค่อยๆคิดอ่า
ใจเย็นๆใช่ค่อยๆคิด อย่าทำอะไรแบบโดยประมาทนี่อย่างหนูล่าสุดล่าสุดหนูเพิ่งโดนรถชนมา
อืม ค่ะ อ่าใช่ใช่อืมหนูเป็นหนูเป็นยังไงบ้างหนูเล่าเหตุการณ์หน่อยว่าตอนที่โดนรถช็นคือเป็นยังไงคะ
ใช่เดินใช่ ก วันนั้นเป็นวันตอนเช้าหนูไปทำงานสาย
อืม
หนูก็เดินไปซื้อข้าวแล้วก็เดินข้ามออกมา
อืม อืม
แต่หนูไม่ได้เดินมองหลัง
ค่ะ
แต่มันมีรถจอดอยู่
ค่ะ
หนูก็เดินอ้อมรถอีกทีหนึ่งแล้วรถมันก็ขับมายังไงไม่รู้คือมันชนแขนหนูตรงเนี้ย
ค่ะ
กระจกหักเลยค่ะ
อืม อืม
แต่หนูก็ไม่เป็นไรคือหนูก็ยืนอึ้งอ่ะ คือแบบมีแต่คนบอกห้อยพระอะไรอ่ะไม่มี
อืม
<laughs> คือหนูอึ้งตกใจคือชนแรงมาก
อืมอืม
ถ้าเขาเบียดมาซ้ายอีกนิดนึงคงไม่ไม่แขนคงทั้งตัวเลยแหละ
อืม อืมแปลว่าชีวิตคนเราเหมือนไม่แน่นอนถูกไหมคะเราเหมือนกั่บอะไรที่เกิดขึ้นเนาะเหมือนกับถ้าเราทำความดีหรือว่าเราดูแลคุณแม่ตรงเนี้ยก็เหมือนมาช่วยเราถูกไหมคะ
อืม ใช ใช่ ก็อย่างปีนี้หนูก็อายุจะย่างเข้าสามสิบห้าด้วยอาจจะเป็นแบบเคราะห์นิดๆแต่อาจจะยังไม่พ้นก็คือเราต้องระมัดระวังอีก
เนาะอืม อืม อ๋อ
ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
อืม อืม
บางคือเท่าที่หนูฟังพระมาหรืออะไรก็บอกว่า
อืม
คนที่อายุเบญจเพสอาจจะไม่จำเป็นต้องสามห้าหรืออาจจะเลยกว่าสามห้าก็ได้
อืม อืม อื
แต่ถ้าเป็นนะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเขาบอกเอ้ยต้องยี่สิบห้า
ม ค่ะ ค่ะ
สามห้าอะไรนี้มันต้องเป๊ะแต่เดี๋ยวนี้คือมันเหมือนว่ามันเปลี่ยนไป
อ๋อ อ
คืนเราจะเกิดอาจจะหลังสามห้าไปก็ได้อุบัติเหตุเราก็ไม่แน่นอนแต่ก็จงอยู่ด้วยความอย่าประมาท
ม อืม อืมเนาะก็ยังไงก็สุดท้ายขอให้แบบฝากกำลังใจให้กับคนที่เขากำลังไม่ค่อยสบายใจอยู่ละกันให้ให้ฝากให้ฝากกำลังใจให้คนอื่นนิดนึง
ก็หนูขอฝากด้วยนะคะถ้าคนที่แบบกำลังทุกข์ใจหรืออะไรแล้วแต่เราให้มองคนที่เขาด้อยกว่าเรา
อืม
ถ้าเรามองว่าเขาด้อยกว่าแสดงว่าเรายังดีกว่าเขาเราให้คิดแบบนี้เสมออย่างหนูหนูคิดแบบนี้ถ้าเวลาหนูเครียดหนูท้อหนูแบบ หนูก็จะมองว่าเฮ้ยคนคนที่แย่กว่าเราก็มีแต่เรายังมีกินก็ถือว่าไม่ได้แย่ก็อยากให้ทุกคนได้คิดด้วยนะคะว่าสู้ๆหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืมอื ม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้